พอมันมีความสูงแล้วมันสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูว่าเราจะตัดแต่งให้มันมีระดับที่มันเตี้ย บ่าวนิล เป็นอ้ายบ่าวกึ้มเนาะ ต้นมะลิดไม้มันสูงเนาะ มันก็ออดอกออฝักแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันสิสูง มันสูงประมาณ 3 เมตร 4 เมตรนี่แหละ สิตัดให้มันเหลือมิเกิน 2 เมตรนะ ความสูงนะ ทีนี้มันสิมีวิธีอยู่ว่า สิเฮ็ดให้มันเตี้ยได้แนวเหลือนะ ให้มันความสูงประมาณสัก 2 เมตรก็พอแล้วนะ เพราะว่าเวลาเราเก็บฝัก เก็บยอด เก็บดอกมันกิน มันสิง่าย ก็คือวิธีการเฮ็ดให้มันเตี้ยหั้นล่ะเนาะ มาลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดแนวเหลือ เฮอเบิ่งมะลิดไม้ต้นนี้ มันสูงแล้วเด้ สูงประมาณ 4-5 เมตรละ บัดทีนี้ ไม้ซาวมันสิแม่นมิถึง พอไม้ซาวมันสิแม่นมิถึงเนี่ย เฮาสิตัดลง ตัดให้มันความสูงมิเกิน 2 เมตร ก็คือ 2 เมตรอยู่หม่องเหลือ เฮาก็สิตัดหม่องนั้นละ ถ้าเฮามาวัดเบิ่งว่า 2 เมตรมันอยู่หม่องเหลือ นี่ 2 เมตรอยู่หม่องนี้ ประมาณนี้ เลยหัวไปหน่อยนึง แสดงว่าเฮาก็ต้องกะเบิ่งว่าระยะเหลือมือเฮายื้อถึงอะนะ เฮาก็ตัดหม่องนั้นละ ถ้าตั้งแบบนั้นมันมีมั่นคง จังหวะนี้ละมันจึงได้ นี่ ตรงนี้ตามันเนี่ย เราก็ตัดทางนี้หน่อย เพราะว่าให้มันยอดเกิด ให้ยอดมันเกิดแถวนี้ พอมากิ่งนี้ เฮาจะตัดจำก็ได้ เวลายอดมันเกิด มันก็สิเกิดกับตัวนี้ ยอดสิเกิดตรงนี้ กับแถวๆ นี้ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเลือกเอาว่าอีกเดือนหนึ่ง เฮาสิเอายอดเหลือไว้ อันนี้คือตัดให้มันเหลือระยะประมาณ 2 เมตรพอ พอเฮาตัดได้ประมาณเดือนหนึ่งมันก็สิแตกยอด พอมันแตกยอดแล้วก็เฮาก็สิมาเลือกเอาว่าเฮาสิเอายอดเหลือไว้อะนะ เอาไว้แค่ยอดเดียวก็พอ เฮาสิเลือกเอาไว้ยอดหนึ่ง สิตัดยอดนี้ออก ยอดใหญ่นี่เอาไว้ พวกยอดน้อยลักษณะนี้ก็ตัดถิ่มคือกันเนี่ย
แดนเซอร์ ไป เอ้า โอ้ย แต่ว่าคนงามออกจังหวะละ โอ้ย คนงามมาอยากสิตาม ไปฮอดเฮือนซาน สิได้บ่ สิได้บ่ สิไปตามเจ้าจอ ว่าเจ้าว่าจังใดอ้ายมีใจจริงนั่นล่ะ ว่าคันมาบ่ฮักอ้ายพร้อมเบิดผู้ยัง ว่าสร้างแล้วแม่นอีหลี
สิให้เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้นี่ มันตัดให้มันเตี้ยไปแล้ว ตัดประมาณ เฮือความสูงมันเหลือประมาณ 2 เมตร พอมันเหลือ 2 เมตรแล้วมันก็เกิดยอดแม่นบ่ล่ะ พอมันเกิดยอดเฮาก็เลือกเอา เลือกเอาว่าสิเอายอดเหลือไว้ มันก็สิเหลือยอดหนึ่ง แต่เบือ แล้วก็ติดดอก มันกะสิเตะ เฮาก็สิมาสามารถเอาไม้ซาวเฮานี่ล่ะ เอาไม้ซาวเฮาแม่นได้ ระยะที่เฮาตัดก็ประมาณ 2 เมตร เป็นดอกบาดทีนี้ ระยะมันก็สิอยู่หม่องที่เฮาสามารถเอาไม้ซาวไม้แม่นเฮานี่แม่นได้ แม่นได้สะดวก อันนี้ก็คือเป็นการตัดให้มันเตี้ยนะ อันนี้ก็สิเป็นการตัดแต่งกิ่งต้นมะลิดไม้ เพื่อมันเป็นต้นเตี้ย แสดงให้เบิ่งตั้งแต่ตอนมันเป็นต้นสูงอยู่แล้ว พอเป็นต้นสูงเฮาก็ตัดลงประมาณ เพื่อความสูงมันเหลือ 2 เมตร พอความสูงมันเหลือ 2 เมตร เฮาก็ปล่อยให้มันเกิดยอด พอมันเกิดยอด เฮาก็เลือกเอาว่าสิเอายอดเลย ก็จ่งไว้ยอดหนึ่ง พอจ่งไว้ยอดหนึ่ง เฮาก็หดน้ำเสิร์ฟปุ๋ย มันก็สิเกิดกิ่งเกิดใบขึ้นมา สุดท้ายมันก็เป็นดอก แล้วก็เป็นหมาก แล้วก็มันสิอยู่ในระยะที่มันมีสูงหลาย พอมันมีสูงหลาย เฮาก็เก็บได้แม่นได้สะดวก สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีครับ